สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี เป็นสถานที่ที่ผู้คนหลากหลายชนชั้นเดินทางมาเพื่อเข้าเฝ้าและฟังธรรม ในวันนั้น สุภมาณพโทเทยบุตร พักอาศัยอยู่ในเรือนของคฤหบดีคนหนึ่งในเมืองสาวัตถี ด้วยกิจธุระบางอย่าง สุภมาณพเป็นคนหนุ่ม มีการศึกษา และเติบโตในสังคมที่เต็มไปด้วยความเห็นของพราหมณ์ เกี่ยวกับบุญ กุศล และความประเสริฐ เขาได้ยินคำเล่าลือกันทั่วไปว่า เมืองสาวัตถีไม่ว่างจากพระอรหันต์ หมายความว่าเป็นเมืองที่ยังมีผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และบรรลุธรรมอยู่จริง คำเล่าลือนี้ทำให้สุภมาณพเกิดความใคร่รู้ เขาคิดอยากเข้าไปนั่งใกล้สมณะหรือพราหมณ์สักท่านหนึ่ง เพื่อฟังธรรมและตรวจสอบความจริงด้วยตนเอง เมื่อสุภมาณพสอบถาม คฤหบดีก็บอกว่า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน หากปรารถนาจะฟังธรรมก็ควรไปเฝ้าพระองค์ สุภมาณพจึงเดินทางไปยังพระวิหารเชตวัน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค กราบทักทายตามธรรมเนียม และนั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง ด้วยท่าทีสำรวมและตั้งใจ เมื่อได้โอกาส สุภมาณพจึงทูลถามถึงเรื่องที่พราหมณ์ทั้งหลายพูดกันว่า คฤหัสถ์เท่านั้นที่ยินดีกุศลธรรมอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ ส่วนบรรพชิตไม่ยินดีในกุศลธรรมเช่นนั้น คำถามนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำถามส่วนตัว เป็นคำถามที่สะท้อนความคิดของสังคมในยุคนั้นอย่างชัดเจน
พระผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงตอบด้วยการเลือกข้าง แต่ตรัสด้วยปัญญาที่แยบคายว่า เรื่องนี้ต้องแยกดูเป็นกรณี ไม่อาจเหมารวมได้ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต หากปฏิบัติผิด ก็ย่อมไม่ยินดีกุศลธรรม เพราะเหตุแห่งการปฏิบัติผิด แต่หากปฏิบัติชอบ ไม่ว่าคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ก็ย่อมยินดีกุศลธรรม เพราะเหตุแห่งการปฏิบัติชอบ คำตอบนี้ชี้ให้เห็นตั้งแต่ต้นว่า กุศลธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรือเพศบรรพชิตหรือฆราวาส แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำและการฝึกจิตจริงๆ สุภมาณพได้ฟังแล้ว จึงถามต่อไปอีกในประเด็นที่พราหมณ์นิยมกล่าวว่า งานของคฤหัสถ์มีมาก ผลย่อมมาก ส่วนงานของบรรพชิตมีน้อย ผลย่อมน้อย คำกล่าวนี้เป็นความเชื่อที่ผูกโยงผลกับปริมาณของกิจกรรม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เรื่องนี้ก็ต้องแยกดูเช่นกัน งานที่เริ่มมาก หากพลาดก็ให้ผลน้อยได้ หากสำเร็จก็ให้ผลมากได้ งานที่เริ่มน้อย หากพลาดก็ให้ผลน้อยได้ หากสำเร็จก็ให้ผลมากได้เช่นเดียวกัน แล้วพระองค์ทรงยกอุปมาเพื่อให้เห็นภาพชัด งานกสิกรรมเป็นงานใหญ่ ใช้แรง ใช้เวลา ใช้ทรัพยากรมาก หากฝนแล้งหรือผิดฤดูกาลผลย่อมน้อยหรือเสียหาย แต่หากถูกเวลาผลย่อมมาก ส่วนการค้าขายบางอย่าง เริ่มต้นด้วยทุนและแรงไม่มาก หากพลาด ผลย่อมน้อย แต่หากถูกทางก็ให้ผลมากได้เช่นกัน จากนั้นพระองค์ทรงเทียบว่า ฐานะของคฤหัสถ์คล้ายงานใหญ่ มีภาระมาก มีสิ่งแวดล้อมมาก หากจัดการไม่ดีย่อมพาให้หลงผิดได้ง่าย ส่วนฐานะของบรรพชิต คล้ายงานที่ภาระน้อยกว่า แต่หากทำถูกต้องก็ให้ผลสูงได้ไม่แพ้กัน
สุภมาณพเมื่อได้ฟังเช่นนี้ จึงยกธรรมที่พราหมณ์บัญญัติไว้5ประการ เพื่อใช้เป็นเครื่องทำบุญและยินดีกุศล ได้แก่ความจริง ความเพียรเคร่งครัด การประพฤติพรหมจรรย์ การเรียนมนต์และการบริจาค พระผู้มีพระภาคตรัสถามกลับอย่างตรงไปตรงมาว่า มีพราหมณ์คนใดสามารถกล่าวได้อย่างแท้จริงหรือไม่ ว่าตนรู้แจ้งด้วยปัญญาของตนเองแล้ว และเสวยผลแห่งธรรมทั้งห้านั้นแล้ว สุภมาณพยอมรับว่าไม่มีเลย แม้ครูบาอาจารย์ในอดีตหลายชั่วคนก็ไม่มีผู้ใดกล่าวเช่นนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงเปรียบว่า การสอนกันต่อๆมาโดยไม่เห็นจริงด้วยตนเองนั้น เปรียบเหมือนแถวคนตาบอดจับกันเดิน ไม่มีใครเห็นทาง แต่พากันเดินไปตามกัน คำอุปมานี้ทำให้สุภมาณพเริ่มกระทบใจ เพราะสะท้อนถึงรากของความเชื่อที่เขาเติบโตมา สุภมาณพจึงยกคำของพราหมณ์ผู้ใหญ่คนหนึ่งขึ้นมากล่าวในเชิงท้าทาย ว่าสมณพราหมณ์ที่ปฏิญาณว่ารู้ความรู้พิเศษเหนือมนุษย์นั้น เป็นเรื่องน่าหัวเราะหรือไม่งามหรือว่างเปล่า พระผู้มีพระภาคไม่ได้โต้ด้วยถ้อยคำรุนแรง แต่ทรงยกอุปมาคนตาบอดแต่กำเนิด คนตาบอดไม่เห็นสี ไม่เห็นดวงดาว ไม่เห็นพระอาทิตย์และพระจันทร์ หากเขากล่าวว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มี เพราะตนไม่เห็น คำพูดนั้นย่อมไม่ถูกต้อง ฉันใด พราหมณ์ผู้ใหญ่ที่ไม่รู้ไม่เห็นจริงด้วยตนเอง แต่กล่าวปฏิเสธความรู้ของพระอริยะก็ฉันนั้น จากนั้นพระผู้มีพระภาคทรงชี้ให้เห็นเหตุที่ทำให้พราหมณ์ผู้นั้นไม่อาจรู้เห็นธรรมลึกได้ เพราะถูกนิวรณ์5ประการครอบงำ และถูกกามคุณครอบงำ จิตจึงไม่ผ่องใส ไม่ตั้งมั่นพอจะเกิดญาณทัศนะ ตรงนี้พระสูตรเริ่มนำผู้ฟังจากเรื่องความเห็นไปสู่เรื่องสภาพจิตโดยตรง ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ใครถูกใครผิด แต่อยู่ที่ใจถูกปิดบังด้วยอะไร
เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงชี้ให้เห็นว่า พราหมณ์ผู้ใหญ่ผู้นั้นถูกนิวรณ์และกามคุณครอบงำจิต จึงไม่อาจรู้เห็นธรรมลึกได้ สุภมาณพเริ่มเห็นว่า ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิต แต่เป็นเรื่องของสภาพจิตที่ถูกอบรมหรือปล่อยปละละเลย พระผู้มีพระภาคจึงทรงขยายธรรมต่อด้วยอุปมาเรื่องไฟ เพื่อให้สุภมาณพเข้าใจความแตกต่าง ระหว่างความยินดีที่อาศัยกาม กับความยินดีที่อาศัยความสงบ พระองค์ตรัสว่า ไฟจะติดได้ต้องอาศัยเชื้อ คือหญ้าและไม้ หากจะให้ไฟติดโดยไม่มีเชื้อ นั่นไม่ใช่ฐานะทั่วไป ฉันใด ความอิ่มใจที่อาศัยกามคุณ ก็ต้องพึ่งพารูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส ฉันนั้น ความสุขแบบนี้ต้องคอยพึ่งพาเงื่อนไขภายนอก เมื่อเงื่อนไขแปรเปลี่ยน ความสุขก็ย่อมแปรเปลี่ยนตาม แต่พระองค์ตรัสต่อว่า ยังมีปีติอีกชนิดหนึ่ง เป็นปีติที่ไม่อาศัยกาม ไม่อาศัยอกุศล เป็นปีติที่เกิดจากความสงัด จากสมาธิ และจากจิตที่ตั้งมั่น ปีติเช่นนี้ไม่ต้องพึ่งพาเชื้อภายนอก เป็นความอิ่มใจที่เกิดจากการจัดวางใจให้ถูกต้อง จากนั้นพระผู้มีพระภาคทรงอธิบายถึงสมาธิในระดับลึก โดยกล่าวถึงสมาธิขั้นต้นที่จิตยังมีการนึกและพิจารณาอยู่ แต่มีปีติและสุขเกิดจากความสงัด เมื่อจิตแนบแน่นขึ้น การนึกและพิจารณาก็สงบลง เหลือแต่ความผ่องใสและปีติสุขจากสมาธิโดยตรง การอธิบายนี้มิได้เป็นการชวนให้สุภมาณพไปฝึกสมาธิในทันที แต่เป็นการเปิดภาพให้เห็นว่า ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพากามนั้นมีอยู่จริง และผู้ที่ฝึกจิตอย่างถูกทาง ย่อมเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิต
เมื่อได้ฟังดังนั้น สุภมาณพจึงกล่าวว่า ในธรรมที่พราหมณ์ถือว่าทำบุญได้5ประการ การบริจาคเป็นข้อที่พราหมณ์ถือว่ามีผลมากที่สุด เพราะเป็นสิ่งที่เห็นได้ง่ายและทำได้ในชีวิตประจำวัน พระผู้มีพระภาคทรงรับฟังและทรงชี้ให้เห็นอย่างละเอียดว่า การให้ทานนั้นหากให้แล้วใจยังหวง ใจยังเปรียบเทียบ ใจยังโกรธหรือขุ่นเคืองเมื่อผู้อื่นได้สิ่งที่ดีกว่า นั่นย่อมไม่งาม เพราะเป็นการให้ที่ยังมีตัวตนและความยึดถือแฝงอยู่ แต่หากการให้นั้นเป็นไปเพื่ออนุเคราะห์ คือให้ด้วยเมตตา ให้เพื่อเกื้อกูล ไม่ติดเงื่อนไขในใจ ไม่คาดหวังผลตอบแทน การให้นั้นย่อมเป็นกุศลแท้ และเป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส
จากนั้นสุภมาณพจึงกล่าวสรุปด้วยตนเองว่า ธรรมทั้ง5ประการที่พราหมณ์บัญญัตินั้น บรรพชิตมีโอกาสทำได้มากกว่า เพราะภาระน้อย ส่วนคฤหัสถ์มีภาระมาก งานมาก จึงทำได้ไม่สม่ำเสมอ พระผู้มีพระภาคทรงรับคำและตรัสเสริมว่า ธรรมเหล่านี้เป็นเสมือนบริขารของจิต เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงและอบรมใจ เพื่อให้จิตไม่ตกไปในเวร ไม่ตกไปในความเบียดเบียน เมื่อจิตได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างถูกต้อง ก็ย่อมเกิดความปลื้มใจที่ตั้งอยู่บนธรรม และความปลื้มใจนั้นเองจะเป็นกำลังให้เดินต่อไปได้ เมื่อการสนทนาดำเนินมาถึงตรงนี้ สุภมาณพจึงกล่าวว่า ได้ยินมาว่าพระสมณโคดมรู้จักทางที่จะเป็นสหายกับพรหมหรือทางไปสู่พรหมโลก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบด้วยอุปมาที่เรียบง่ายว่า คนที่เกิด เติบโต และใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ย่อมไม่ลังเลเมื่อถูกถามถึงทางไปหมู่บ้านนั้นฉันใด ตถาคตก็รู้จักพรหมโลกและทางไปพรหมโลกฉันนั้น จากนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงทางไปพรหมโลกอย่างชัดเจน คือพรหมวิหารสี่ ได้แก่เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ทรงอธิบายว่าการเจริญธรรมเหล่านี้คือการทำให้จิตแผ่กว้าง ไม่มีเวร ไม่มีการเบียดเบียน ไม่คับแคบอยู่กับตนเอง
พระองค์ทรงยกอุปมาเหมือนเสียงสังที่เป่าออกไปแล้วกังวานได้ทั่วทุกทิศฉันใด เมื่อจิตเจริญเมตตาอย่างถูกต้อง จิตก็แผ่ไปทั่ว ไม่มีประมาณ ไม่มีขอบเขตฉันนั้น นี่คือเมตตาเจโตวิมุตติ คือความหลุดพ้นของจิตด้วยเมตตา เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสจบ สุภมาณพเกิดความเลื่อมใสอย่างลึกซึ้ง เขาเห็นแล้วว่ากุศลธรรมไม่ได้ผูกขาดอยู่ที่เพศบรรพชิตหรือคฤหัสถ์แต่ขึ้นอยู่กับการอบรมจิตให้พ้นจากนิวรณ์ให้พ้นจากกามคุณ และให้ตั้งอยู่บนธรรมที่ถูกต้อง สุภมาณพจึงกล่าวสรรเสริญพระธรรม และขอถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ นับแต่นั้นเป็นต้นไป หลังจากนั้น สุภมาณพได้พบกับชานุโสนีพราหมณ์กลางทาง และได้เล่าเรื่องที่ตนได้ฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคให้ฟังด้วยความเลื่อมใส ชานุโสนีพราหมณ์เมื่อได้ฟังก็กล่าวอนุโมทนา และกล่าวว่า เป็นลาภของพระเจ้าปเสนทิโกศล และชาวเมืองสาวัตถี ที่พระตถาคตประทับอยู่ในแว่นแคว้นนี้ สุภสูตรจึงเป็นพระสูตรที่สอนอย่างลึกซึ้งว่า กุศลธรรมไม่ได้วัดจากฐานะหรือรูปแบบชีวิต แต่วัดจากการปฏิบัติของจิต ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเสพกามหรือสะสมกิจกรรม แต่เกิดจากการทำใจให้ถูกทาง ให้พ้นจากเครื่องกั้น และให้เข้าถึงความสงบที่ไม่ต้องพึ่งพาเงื่อนไขภายนอก ผู้ใดเข้าใจสุภสูตร ย่อมไม่ดูแคลนชีวิตรูปแบบใด และไม่ยึดติดว่าตนอยู่ในฐานะใด แต่จะหันมาพิจารณาว่า ใจของตนกำลังปฏิบัติถูกหรือผิดในขณะนี้ นั่นเองคือหัวใจของกุศลธรรม